สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับล้วนมีอุปสรรคนะครับ ตัดต้นมะพร้าวนะครับ เพื่อที่จะนำไปให้ ช้างได้กินได้ทานนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ช่วงนี้นะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ ตัดต้นมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับนำขึ้นรถพอดีรถฟรีนะครับ ไปไม่ได้นะครับ จมนะครับจมก็เลยต้อง ช่วยนะครับ ใช้ตัวช่วยก็คือไปตามรถนะครับ รถไถมา ช่วยดึงเพื่อที่จะ ได้นะครับ อาหารไปให้พ่อใหญ่ทองคูณนะครับกับแม่พูนทรัพย์ได้กินได้ทานนะครับ ก็สู้กันมานานพอสมควรนะครับ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หิวข้าวกันแล้วนะครับ ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวจริง ๆ ก็เลยต้อง ไป ตามรถนะครับ มาช่วยดึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้มัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ รถก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ อ๋อได้นะครับได้นะครับโอเค ครับ คาซิ่งนะครับความแสงสุดยอดเลย ครับ ขึ้นได้แล้วนะครับ หลังจาก มานะครับ ติดมานานนะครับ หลายชั่วโมงนะครับถ้าข้าวนะครับ ก็หมดเลี้ยวหมดแรงนะครับ ข้าวก็ยังไม่ได้กินได้ทานนะครับโอ้โหนะครับดูจมไปครับเป็นลึกเลยนะครับ ครึ่ง ดินครึ่งล้อเลยนะครับ นี่นะครับ บริเวณ ดินก็ไม่ตมเท่าไหร่นะครับ แต่เนื่องจากฝนตกนะครับ จึงทำให้ฟรีนะครับ แล้วนะครับ ว่าต้องนำเชือกออกก่อนนะครับ เพราะว่ารถไถนะครับ สุดนะครับสุดรั้วก่อนนะครับ ก็เลย ต้องแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งลำตั้ง ท่าใหม่ เดี๋ยวดึงอีกทีหนึ่ง พ่อใหญ่ครับก็แม่บุญทรัพย์ก็คงจะได้กินแน่นอนครับ หลังจากรอมาตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ มาตัด ข้าวก็ยังไม่ได้กินให้ทานเลยนะครับ กับ เขาควานแสงนะครับมาสองคนนะครับอาดีที่อยู่ในหมู่บ้านนะอยู่ในหมู่บ้านนะครับรถเขาก็ไปไล่ไปนาหมดนะครับเพิ่งไปตามเพิ่งมาถึงนะครับ ต่อนะครับช่วงที่สองอีกนะครับ ก็ได้เปลี่ยน โอ้นะครับดูนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ แล้วนะครับไปแล้ว ถ้าอยู่ในป่านะครับ ถ้าอยู่ในป่าในเขานะครับ ก็คงแย่เลยนะครับ คงกิน ถ้าแถวภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากินข้าวลิงนะครับ กินข้าวลิง เพราะว่ารถติดนะครับ นี่ดีนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะได้นำไปให้พ่อใหญ่กับแม่พูนนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ถึงไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ติดอีกนะครับฝีมือควานแสงอีก โอ้ย เอา ทั้งวันจริงๆเลยวันนี้ นะครับ ดูนะครับ ถอยไม่ดูเลยนะครับ อีกแล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยวต้องเอา ต้นมะพร้าวลงนะครับ เอาก้านมะพร้าวลงก่อน ครับพ่อใหญ่รอกินแล้วนะครับ ยืนใส่หัวรอตั้งแต่เช้านะครับยืนใส่หัวรอตั้งแต่เช้าเนื่องจาก ออกเดินทางไปนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ แต่ว่า รถติดลมรถติดลมนะครับรถติดลม หรือว่าติดโคลนติดตมนั่นเองครับ มาดูพ่อใหญ่นะครับ เมื่อวานก็ได้ล้างแผลให้นะครับล้างแผลทำแผลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาอยู่อีกต้นหนึ่งนะครับแต่ตอนแรกก็อยู่ต้นนี้นะครับ ครับก็นำหญ้ามาให้ แต่ว่า พ่อใหญ่ไม่ค่อยกินเนื่องจากอยู่ตรงที่เก่าอาจจะ ได้กลิ่น ถ่ายนะครับกลิ่นถ่ายกลิ่นฉี่ของพ่อใหญ่ ดูนะครับรอยพ่อใหญ่นอนฝั่งนี้นะครับติดดินเต็มเลยนะครับมอมแมมนี่นะครับ ฝั่งขวาครับ มาดูน้ำมันใกล้ๆนะครับของพ่อใหญ่ นี่นะน้ำมันที่ตกมัน เอา นี่นะครับ ก็ยังตกนะครับมันก็ยังตก เนื่องจากเมื่อเช้าก็นำกล้วยให้กินไปหนึ่งเข่งแล้วนะครับหนึ่งเข่ง สำหรับแม่พูนนะครับแม่พูน ไปเลี้ยงข้างนอกนะครับเลี้ยงข้างนอกนะครับ ตอนเย็นๆนะครับเย็นๆจึงจะ นำมานะครับมาแล้วก็มีอาหารรองรับก็คือวันนี้นะครับมีต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะครับขอไปต้นมะพร้าวนะไปตัดทั้งต้นมาเลยนะครับ ควานแสงก็กำลังดึงลงอยู่นะครับนู่น มานะครับ เมื่อเช้าก็รถติดอีกนะครับ พอมาถึงนะครับมาถึงรถมาติดอีกนะครับติดอยู่ครับถึงที่แล้วนะครับแต่ว่า เหลืออีกนิดนึงนิดเดียวนะครับจะถึงที่ลงนะครับควานแสงก็จะถอยมาลงบริเวณนี้นะครับใต้ร่มไม้นี้นะครับเพราะเคยลงต้นกล้วยลงต้นหญ้าไว้ตรงนี้นะครับ เนื่องจาก ไม่ได้ขับเข้ามานะไม่ได้ขับเข้ามาหลายวันแล้วนะครับเนื่องจากฝนตก แต่ว่าวันนี้นะครับฝนตอนเช้านะครับฝนไม่ตก แดดก็มีบ้างนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าได้นะครับ แต่ว่าที่สุดนะครับก็รู้นะครับรู้ว่าเข้าได้หรือไม่ได้ นะครับ ต้นมะพร้าวนะใบเขียวๆสวยๆมากเลยนะครับ นี่นะครับ ครับร้อนนะครับร้อนนะครับแม่พูนนะครับน้ำก็ถึงน้ำนะครับถึงน้ำ มาเล่นน้ำครับเล่นน้ำเล่นโคลนเล่นโตม หญ้าเยอะนะครับเมื่อเช้านะครับที่ ควานแสงได้นำมาปลูกตรงนี้นะครับก็กี่เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ พอ มาปลูกเสร็จก็พากันนะครับไปหาหญ้านะครับหาต้นมะพร้าวไปตัดต้นมะพร้าวนะครับแต่ว่าพอดีบังเอิญนะครับ รถติดลมนะครับติดตมนะครับรถติด ขึ้นไม่ไหวนะครับก็เลย มาช้าหน่อยมาดูแม่พูนช้าหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ได้นำรถมาเสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้นนะครับขึ้นได้แล้วเสร็จเรียบร้อยก็นำ บรรทุกต้นมะพร้าวมาไว้นะครับบริเวณที่จะสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับแต่ว่าพอดีมาถึงนะครับ รถติดอีกนะครับติดตรงที่ถมดินใหม่เนื่องจาก ที่ถมดินใหม่ดินยังไม่แน่นนะครับเพราะว่า ฝนก็ตกลงมานะครับฝนก็ตกลงมาอีก เลยจึงทำให้ รถติดนะครับรถติดอีกนะครับ รถก็ไม่ได้ขับเข้าไปบริเวณตรงนั้นหลายวันแล้วนะเนื่องจากฝนตกทุกวันนะครับแต่ว่าพอดีวันนี้ช่วงเช้าฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตก ก็เลย ได้ขับเข้าไปนะครับปกติก็จะบรรทุกไว้ตรงหน้าซอยนะครับแล้วก็เบรกเข้าไปนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับดินน่าจะเข้าไปได้นะครับแต่ว่า ทางเข้าไปได้นะครับพอดีไปถึงตรงเนินนะครับที่จะทำสร้างบ้านให้พ่อใหญ่นะครับพอดีถอยไป ไปติดอีกนะครับติดลมอีก ก็เลย จอดไว้ก่อนนะครับจอดไว้ก่อนแล้วก็จะพากันมาดูแม่พุทธทรัพย์นะครับหลังจากนี้นะครับก็จะไปทานข้าวนะครับอันนี้ก็โอ้โหนะครับเที่ยงแล้วนะครับเที่ยง หรือบ่ายแล้วนะครับตรงนี้ นี่นะครับแม่พูนทรัพย์นะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ก็มาเชือกเดียวนะครับคงจะเหงาเพราะว่าพ่อใหญ่มาไม่ได้นะครับตกมันนะครับตกมัน
ไม่อยากจะเดินเลยเมื่อเช้าเนี่ยครับ
ครับ <laughs>
ขี่มากว่าจะมาถึง
ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ